แล้วผมก็ไปถามนายจ้าง ของพ่อผม
อ๋อ ไปตามเจอนู่นเลยเหรอ
ครับ นายจ้างเขาบอกว่า เมื่อก่อนพ่อเป็นลูกน้องที่นี่จริง แต่ตอนนี้เขาได้กลับไปอยู่ที่จังหวัดตากแล้ว
ที่อะไรนะ เขาไปอยู่ที่ไหนนะ
จังหวัดตากครับพี่
จังหวัดตาก
พ่อเป็นคนจังหวัดตากครับ พ่อได้กลับไปอยู่จังหวัดตากแล้ว เลิกจากทำงานที่นั่นแล้ว
ครับ
ผมก็เลย ไม่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตำบลอะไร
เหรอ
รู้เพียงว่าเขาอยู่อำเภอแม่สอด และ
อ๋อ เป็นคนแม่สอดด้วย
และ ครับ
ครับ
และผม ด้วยความที่แม่ก็จน
จนขนาดไหน
ไม่มีบ้านเลย
ไม่มีบ้านเลย
เกิดมาก็ไม่มีบ้านแล้วพี่
อ๋อ
แม่มีพี่น้องทั้งหมด ประมาณเก้าคนพี่ บ้านมีที่แค่สองไร่
อืม
ก็แบ่งกัน แม่ผมไม่ได้ที่บ้าน แต่ได้เป็นเงินมาเงินก้อน ก็เลยไปเช่าบ้านอยู่
อืม
แม่ก็ได้แฟนใหม่ พอโตปุ๊บผมก็แยกออกมา อยู่คนเดียว
ครับ แต่แม่เป็นคนสุพรรณ
แม่เป็นคนสุพรรณครับ
พ่อเป็นคนตาก
ครับ
พ่อแค่มาทำงานที่สุพรรณแล้วมาเจอกับแม่อะไรเงี้ยนะอืม
ครับ ครับ